The runners-up team is Thailand! Thailand! Congratulations!
ขึ้นชื่อว่าวินาทีประกาศผล งานแกะสลักหิมะนานาชาติ Sapporo Snow Festival 2024 ที่โอโดริปาร์คประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บอกเลยว่าใจแอดกระโดดขึ้นไปบนเวทีแล้วค่ะ ลุ้นมาก และผลรางวัลปีนี้ ทีมไทยคว้าอันดับ 2 หลังจากที่ผ่านมาทีมไทยเราเป็นแชมป์มาถึง 9 สมัยด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะแอดคิดว่าพี่ๆทีมไทยทั้ง 3 คนทำดีที่สุดแล้ว โดยปีนี้แข่งรวมทั้งหมด 9 ประเทศ รางวัลที่ 1 เป็นของมองโกเลีย 2 ไทย 3 เกาหลีใต้ 4 อินโดนีเซีย 5 ลิทัวเนีย ถึงแม้ไทยจะคว้ารางวัลที่ 2 เชื่อว่าหลายคนก็ดีใจและภูมิใจเหมือนกัน และขอขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 คน ที่อดทนท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ หนาวสุดๆ สร้างผลงานอันละเอียดปราณีต รูปบั้งไฟพญานาคสุดอลังการ สร้างชื่อเสียงและความสุขให้กับคนไทย ขนาดแอดมาเฝ้าอัปเดต 2 วันเต็มๆ ยืนถ่ายไปยังสั่นไปเลยค่ะ คิดดูว่าพี่ๆทั้ง 3 คนต้องอดทนมากขนาดไหน ที่จะทำชิ้นงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบตลอด 4 วันเต็ม ปลื้มใจแทนคนไทยทั้งชาติ ให้กำลังใจพี่ๆทีมไทยสู้ต่อไป ไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ เราจะตามเชียร์กันต่อไปค่ะ